อ่ะแล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลย วันนี้ผมจะมารีวิวกรงเต่า DIY เองกับมืองบไม่เกิน 700 ก็ทั้งหมดก็ประมาณ
ร้อย
650 บาทไม่เกินนี้ บอกเลยมีแค่นี้เต่าก็อยู่ได้ 4-5 ปี อยู่ไปยาวเลยถ้าคนเลี้ยงไม่แก่ตายก่อน ผมบอกเลยว่าทำแม่งโคตรจะง่าย มีอุปกรณ์อยู่ 2 อย่างก็สามารถทำกรงใหญ่ได้ขนาดนี้แล้ว
ส่วนความยาวก็จะ 95 คูณ 100 บอกเลยแม่งโคตรจะกว้าง โดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี 2 อย่างดังนั้นก็คือตะแกรงเหล็กนะฮะ นี่ตะแกรงเหล็ก แล้วก็ใช้ cable tie นะรัดให้กรงได้เชื่อมเข้าหากัน โดยผมจะใช้ตะแกรงเหล็กจำนวน 8 ชิ้นนำมาประกอบเข้าหากัน ขั้นตอนไม่ยากเลย ผมก็นำลวดเหล็กเนี่ยนะครับ นำมาทำการตัดครึ่งนะ นี่ผมก็จะทำการตัดตรงส่วนกลางบน แล้วก็ตัดส่วนล่าง แล้วก็ทำการงอ มันจะงอได้เลย โดยไม่ต้องตัดทั้งหมด ก็จะงอแบบ งอเลยอะ่ะ จำนวน 4 ชิ้นนะ นี่ผมก็จะให้ดูเลย ผมจะทำการงอ อันนี้ชิ้นที่ 1 แล้วก็อันนี้ชิ้นที่ 2 3 และ 4 เมื่อเราทำ4ชิ้นนี้แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้ cable tie ในการรัดรูปนะ ให้มันชิดเข้าหากัน นี่ผมก็จะใช้ cable tie เลย cable tie ไม่แพงนะ ถุงละ 20 บาทก็สามารถนำมาติดกับตะแกรงเราได้แล้ว ส่วนตะแกรงนี้ผมใช้ 80คูณ100 ราคาก็จะอยู่ที่ 80 บาท ผมซื้อมา 8 ชิ้นก็จะตกประมาณ 640 บาทถ้วน แล้วแต่ร้านค้าด้วยว่าที่ไหนจะขายถูกจะขายแพง ร้านค้าขายไม่เท่ากันนะ ส่วนกระเบื้องที่ปูที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกระเบื้องที่เหลือจากการปูพื้นบ้านนะ ซึ่งบางบ้านของเพื่อนๆอาจจะมีเศษกระเบื้องอยู่ก็เอามาวาง แปะๆไว้เพราะว่ามันจะทำความสะอาดได้ง่ายสมมติว่าขี้เต่ามันขี้ลงมาเนี่ย
ก็ได้ นะ
เราจะได้ทำการกวาดล้างได้ง่าย ในส่วนของพาเลทนะ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีก็เอามาวางรองไว้ได้ เพราะว่าถ้าฝนตกลงมาเนี่ยตะแกรงเราจะเป็นสนิมนะ เอามาวางรองไว้ก็ได้ ตะแกรงเราจะได้ไม่เป็นสนิม ถ้าบ้านเพื่อนๆไม่มีพาเลทก็เอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ และเมื่อประกอบเสร็จก็ จะประมาณนี้เลย นี่คือความยาว ผมก็ประมาณ97 นะ97 ก็ถือว่ายาวอยู่นะ อันนี้คือส่วนของความยาวนะ นี่ประมาณนี้เลย ก็จะหักลบกับที่เราประกอบด้วยแหละ ในส่วนของความกว้างนะ ก็จะประมาณ 100 เซนติเมตรตอนประกอบนะ มันจะไม่เป๊ะกับตะแกรงที่ซื้อมานะ ตะแกรงที่ผมซื้อมามันจะประมาณ 80คูณ100 เพื่อนๆที่ดูมาก็จะงง เอ๊ะ มันใช้ถึง 8 เห็นแค่กรอบสี่เหลี่ยมใช้แค่
อะไรเหรอ
4 อัน แล้วประตูเปิดปิดใช้ 2 อัน และอีก 2 อันอยู่ไหน นี่ผมบอกเลยนี่ผมไว้ข้างใต้ ผมรัดกันให้เป็นสี่เหลี่ยมนะ เพื่อให้มันยึดติดกัน เพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิป short นะ ก็จะรู้ว่าชื่อมันชื่ออะไรนะ แต่สำหรับผู้ติดตามใหม่หรือผู้ที่เข้ามาดูใหม่ก็จะงงเอ้ยเต่ามันชื่ออะไร ก็บอกเลยตรงนี้นะครับว่าชื่อมาเวล ตอนนี้เต่าผมก็อายุ1 ปีกับ 6 เดือนนะ มันก็สามารถอยู่ในกรงนี้ 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 5 ปีอาจจะอยู่ได้ถึง 5 ปีนะ ถ้าเทียบกับไซส์ตอนนี้
วัน
จะซื้อพวกองค์พวกโอ่งนี่ สามารถซื้อได้นะ อันนี้ผมเอามาจากแมว เพราะว่าซื้อมาให้แมวแล้วมันยังไม่นอน แต่ให้เต่าแล้วเต่ามันมาทานอาหาร
นอน
ก็เอาวางไว้ตรงนี้ให้น้องมันออกมากิน หิวเดี๋ยวเขาก็ออกมากินเอง ส่วนพื้นที่นี้กว้างอยู่แล้วให้น้องเขาออกมาเดินเล่นนะ ก็จะเลี้ยงแบบ กึ่ง เอาดอกึ่งขังนั่นแหละ ถ้าเราไม่มีเวลาว่างก็ปล่อยน้องไว้เนี้ยน้องก็จะเดิน ลมพัดบ้างตากแดดบ้างน้องก็จะอยู่ในนี้แหละ ก็จบไปแล้วกับการรีวิวคลิปนี้ก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะ
ชอบ
สวัสดี บ๊ายบาย